สวัสดีค่ะพบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอหัสนิยายพลนิกรกิมหงวนในตอนที่ชื่อว่า ฆ่าหมูขายตอนจบค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ประพันธ์คุณปออินทรปาลิต บ้านนิยายขอคงสภาพการและสิ่งแวดล้อมเช่น ชื่อสถานที่รุ่นรถยนต์หรือค่าเงินในยุคนั้นเอาไว้ให้เหมือนเดิมทุกประการเลยนะคะ ความเดิมในตอนที่แล้ว นิกรใจไม่กล้าพอที่จะฆ่าหมูจึงให้ไอ้แห้วไปตามคนที่เช่าบ้านคุณหญิงวาดมาช่วยฆ่าหมูแทน เจ้าแห้วกลับมาพร้อมกับนายแก้ว นายแก้วคิดค่าป่วยการฆ่าหมูตัวละ100 บาท ค่าเสร็จแล้วชำแหละให้ด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นนิกรกับอาเซียก็ออกไปขายหมูที่ตลาดยอดบางลำพู แผงของเขาอยู่สุดท้ายเลย ยืนมาชั่วโมงเศษก็ยังขายไม่ได้ เครื่องขยายเสียงที่นำมาด้วยก็เกิดเสีย นิกรเลยให้อาเซียตะโกนร้องขายแทน เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยนะคะ อาเซียชักชอบใจที่นิกรพูดเช่นนี้เขายิ้มออกมาได้ เออจริงเว้ย แกรีบแก้เครื่องกระจายเสียงหน่อยสิวะ นิกรพยักหน้ารับรอง กิมหงวนยืดหน้าอกขึ้นให้ผึ่งผายแล้วแหกปากร้องตะโกนขึ้นดังๆเร่เข้ามาเร่เข้ามา ขายหมูแบบลดค่าครองชีพครับ ซื้อหมูร้านนี้ถูกเหมือนได้เปล่า ราคาถูกกว่าร้านอื่นๆ เร็ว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 เร่เข้ามาถูกแล้วไม่กินทุน นิกรสะดุ้งโหยงเงยหน้ามองดูกิมหงวนทันที เฮ้ย ขายหมูตะวักตะบวยอะไรกันวะถูกแล้วไม่กินทุน เสี่ยงหวนยิ้มแห้งๆนั่นนะสิปากมันพูดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นเอง ทันใดนั้นเองนายจอมทะเลนก็แลเห็นเจ้าคุณปัจจนึกเดินนำหน้าพาพลกับด็อกเตอร์ดิเรกตรงเข้ามาที่ร้านหมู นิกรถอนหายใจออกมาดังๆดิเรกมาเว้ยเหมาะทีเดียวให้มันแก้เครื่องขยายเสียงให้ กิมหงวนยกมีดปังตอให้สองสหายและเจ้าคุณปัจจนึกด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส สองสหายกับท่านเจ้าคุณเข้ามาหยุดหน้าร้านแล้วเจ้าคุณปัจจนึกก็ทำหน้าเบ้ ทำไมยังเหลือเยอะแยะอย่างนี้ล่ะ อาเสียมองดูหมูของเขาอย่างท้อแท้ ยังขายไม่ได้เลยแม้แต่สตางค์เดียวครับ ใครๆเขาผ่านมาแล้วก็เลยไปหมด ดูสิครับ ร้านอื่นๆน่ะมีคนมุงกันแน่น ร้านผมไม่มีคนเลย พลมองดูหน้านิกรแล้วยิ้มให้ ยังไงวะโคศกทำไมไม่พูดกระจายเสียงล่ะ นิกรยืนหัวเราะ เครื่องมันเสียเว้ย เฮ้ยหมอ ช่วยเข้ามาดูเครื่องกระจายเสียงให้หน่อยสิ กันถอดน็อตออกมาแล้วใส่ไม่ถูกไม่รู้ว่าจะใส่ตรงไหน ดร.ดิเรกอมยิ้ม แกแก้ไม่เป็นอุตริไปแก้ทำไมล่ะ นายแพทย์หนุ่มเดินเข้าไปทางหลังร้านหยุดยืนหน้าเครื่องกระจายเสียงเริ่มต้นค้นหาความชำรุดของมันจัดแจงใส่น็อตทั้ง3ตัวไว้ตามเดิม หัวต่อปลั๊กเสียบไมโครโฟนอันหนึ่งหลุด ดร.ดิเรกจัดการแก้ไขไม่ถึง2 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยเอื้อมมือเปิดสวิตช์ไฟเครื่อง พอเครื่องร้อนเขาก็บอกนิกร เรียบร้อยแล้วพูดได้ นิกรยกไมโครโฟนขึ้นพูด ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เสียงของนิกรออกลำโพงดังลั่น นิกรทำหน้าตื่นมองดูด็อกเตอร์ดิเรกอย่างแปลกใจ แกแก้ยังไงหมอให้ดิ้นตายเถอะวะเก่งอะไรอย่างนี้ ดิเรกยิ้มแก้มแทบแตก พูดแล้วจะว่าคุยกันหลับตาแก้ยังได้ มันไม่ได้เสียมากมายอะไรเลยเพียงแต่สายเสียบปลั๊กมันหลุดเท่านั้น เรื่องวิชาไฟฟ้ากันชำนาญมาก ท่านมหาราชาจันทรกุมารถึงกับเคยขอร้องให้กันเป็นผู้อำนวยการบริษัทไฟฟ้าตาราจะกินหนาจำกัดของพระองค์ท่านแต่กันไม่ตกลง นิกรพูดไมโครโฟนต่อไป ฮัลโหล ฮัลโหลพี่น้องทั้งหลาย หมูร้านนี้เราจำหน่ายเพื่อลดการครองชีพให้ท่าน เชิญครับเชิญอุดหนุนไทยด้วยกัน หมูของเราขายถูกกว่าร้านอื่น ขอเชิญพระเดชพระคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายลองซื้อดูคนละบาท2 บาท แม้แต่เพียงคนละ50 สตางค์เราก็ขาย เจ๊อย่าลังเลครับ เข้ามาเข้ามาเข้ามาซื้อเอาไปมันแข็งมันเปลวเนื้อแดงเนื้อ3ชั้นซี่โครงหมู หมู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 อยู่ทางนี้อย่าเลยไปหมูสองสหายไม่เคยผ่านศึกเป็นหมูที่ได้รับการตรวจจากนายแพทย์แล้วก่อนที่จะทำการฆ่า ท่านอยากกินหมูถูกและปลอดภัยลองซื้อไปดูขายถูกยังไม่น่าเชื่อถูกมันได้เปล่า หมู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  อยู่ทางนี้ร้านนี้อย่าเข้าร้านผิดท่านจะเสียใจ ซื้อหมู1 โลแถมซี่โครงหมูให้ท่านเป็นพิเศษ ขนหมูขอเอาไปใช้ได้ไม่ต้องซื้อ การโฆษณาของนิกรมีผลมากประชาชนหญิงชายต่างเข้ามาล้อมร้านหมูสี่สหาย เสียงจอกแจ๊กจอแจแซดไปหมดซื้อกันคนละบาท2 บาทหรือมากกว่านี้ กิมหงวนตัดหมูแทบไม่ทัน ใบหน้าของอาเซียยิ้มแย้มแจ่มใส เจ้าคุณปัจจนึกกับพลต่างช่วยเสียงวนตัดหมูขาย คราวนี้ร้านหมูของสองสหายก็กลายเป็นเป้าสายตาของใครต่อใคร ผู้ซื้อที่เป็นสาวซื้อเพียงบาทเดียวได้หมูเกือบกิโล ส่วนยายแก่หรือแม่ลูกอ่อนตัดขายให้อย่างไม่สู้เต็มใจเท่าใดนัก แม่สาวสวยในตาคมในวัยรุ่นสาวคนหนึ่งยืนรออยู่นานแล้วไม่ได้สั่งหมูก็ส่งเสียงแจ๋วแจ๋วขึ้น แหม ฉันสั่งซี่โครงหมู2 บาทนานแล้วเมื่อไหร่จะได้สักทีจ๊ะ ยืนจนเมื่อยขาแล้วล่ะ อาเสี่ยยิ้มให้หล่อนทันที ได้เดี๋ยวนี้ครับคุณ ได้เดี๋ยวนี้ยังไงกันยังไม่ได้ตัดให้ฉันเลยอ่ะ ครับครับได้เดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะครับ2 บาท แล้วกิมหงวนก็หยิบซี่โครงหมูแผ่นเบ้อเริ่มมาสับเป็นชิ้นเล็กๆห่อใบตองส่งให้หล่อน ผมขายให้คุณเป็นพิเศษซี่โครงหมูหมดเนี่ยเกือบ4 กิโลผมขาย2 บาทเท่านั้น แม่สาวงามยิ้มหวานจ๋อยส่งเงินให้เสี่ยหงวน ขายถูกอย่างเงี้ยฉันจะมาอุดหนุนทุกวัน กิมหงวนมองดูหน้าพลและมองดูหน้าหล่อน คุณพูดกับผมทำไมไปยิ้มกับไอ้นี่ล่ะครับ หล่อนค้อนควับถือตะกร้าใส่กับข้าวเดินออกไปจากร้าน ในเวลาเดียวกันโฆษกประจำร้านหมูก็โฆษณาเสียงแจ๋วแจ๋ว บางทีก็ร้องลำตัดหรือร้องยี่เกแบบนักโฆษณาขายยา ร้านหมูใกล้เคียงนั่งกอดเข่าไปตามกัน ประชาชนต่างแห่กันมาซื้อหมูสองสหายซึ่งถูกเหมือนกับได้เปล่า ในที่สุดพวกร้านหมูใกล้เคียงก็ปรึกษาหารือกันแสดงความอิจฉาริษยาร้านหมูบรรดาศักดิ์ อัวว่ามันเอาหมูเถื่อนมาขายเว้ยถึงได้ขายถูกอย่างเงี้ย วันเนี้ยน่ากลัวเราเจ๊งแน่ นายผอมกระหร่องคนหนึ่งปรารภกับเพื่อนพ่อค้าหมู ไปเอาตำรวจมารวบมันหรือ ยังไงก็ต้องเป็นหมูเถื่อนและใบอนุญาตขายหมูมันก็คงไม่มี พ่อค้าหมูอีกคนหนึ่งกล่าวว่า อย่าไปคิดร้ายเขาเลยวะ การค้ามันก็ต้องแข่งขันกันเป็นธรรมดา ถ้าคนไทยเราคิดอิจฉาริษยากันคอยปัดแข้งปัดขากัน ชาติของเราจะเจริญได้ยังไง เอาอย่างนี้ดีกว่า เราช่วยกันซื้อหมูเข้ามาเก็บไว้ซื้อถูกขายแพงพอหมูเข้าหมดก็เอาออกมาขายได้กำไรหวานๆหรือใครจะเห็นยังไง บรรดาพ่อค้าหมูต่างถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันลั่นไปหมด หมูตัวแรกของเสี่ยหงวนขายหมดไปแล้ว บัดนี้กำลังขายตัวที่สอง อาเสี่ยตัดหมูอย่างคล่องแคล่วคณะภาคสี่สหายช่วยกันห่อหมูและรับเงินจากผู้ซื้อวุ่นวายไปหมด หมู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 อยู่นี่หมูจวนจะหมดแล้วพ่อค้าไทยใจกล้าขายถูกที่สุดขายแบบรุดสต็อก เร่เข้ามาครับอย่าชักช้าร่ำไรโอกาสอันดีงามเป็นของท่านแล้ว ซื้อหมูร้านนี้มีคนประหลาดให้ท่านชม อยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตลาดยอดเชิญมาชมที่นี่ครับ เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งคว้ามีดปังตอวิ่งเข้าไปหานิกรแล้วเงื้อสุดแขน ด็อกเตอร์ดิเรกใจหายวาบปราดเข้าคว้าข้อมือพ่อตาของเขาไว้ อย่าคุณพ่อ นิกรหันควับมาเห็นเข้าก็ใจหายวาบรีบยกมือไหว้ปลกปลก แฮ่กลัวละครับ ท่านเจ้าคุณขบกรามกรอด อย่าทะลึ่งนะโว้ยขืนกระเซ้าอีกพ่อฟันกระบาลแบะเลยไม่เชื่อก็ลองดู พูดจบเจ้าคุณก็กลับมาที่เขียงหมูช่วยอาเสียขายหมูต่อไป หมูสองสหายขายดีราวกับเทน้ำเทท่า ใครจะขอแถมก็แถมให้ใครติว่าแพงก็ตัดให้อีก พวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างเข้ามาซื้อหมูเสียงเอะอะเฮฮาดังอยู่ตลอดเวลา อาเสียกิมหงวนหันมาทางนายแพทย์หนุ่ม หมอหมอเว้ย อะไรวะ แกเอารถบึงไปบ้านทีเถอะบอกเจ้าแห้วว่าตือหวนที่กำลังต้มอยู่ไม่ต้องขายรีบจัดการให้นายแก้วหรือในผ่องฆ่าหมู10 ตัวและเอาบรรทุกรถโกดังมาส่งที่นี่โดยเร็ว อีกสักครู่เราจะไม่มีหมูขายแล้ว นายแพทย์หนุ่มอมยิ้ม วันแรกขาย2 ตัวก่อนเถอะวะพรุ่งนี้ค่อยเพิ่มเป็น4 ตัว กันยินดีมากที่งานขายหมูของแกได้ผล ถ้าหากว่าแกขายดิบขายดีอย่างนี้สักเดือนเดียวแกคงขาดทุนในราว100,000 บาทเป็นอย่างน้อย นั่นคุณคนนั้นแกจะซื้อหมูเห็นไหม อาเสียหันควับมาทางแม่สาวสังคมแต่งตัวเฟี้ยวคนหนึ่ง ต้องการอะไรครับเนื้อหรือมันหรือซี่โครง หล่อนยิ้มเล็กน้อยไข่ดันหมูมีไหมจ๊ะ อาเสียขมวดคิ้วย่นหันมาถามนายพัชราพร เฮ้ยพลไข่ดันหมูเป็นยังไงวะ พลยิ้มแห้งๆแล้วสั่นศีรษะ ไม่รู้จักเหมือนกัน กิมหงวนมองดูผู้ซื้ออย่างแปลกใจ ประทานโทษคุณหมายความถึงกึ๋นหมูใช่ไหมครับ หล่อนทำหน้าบึ้งทันที อะไรกันนี่ขายหมูไม่รู้จักไข่ดันหมู กึ๋นหมูมีที่ไหนกันหมูไม่ใช่เป็ดหรือไก่จะได้มีกึ๋นไข่ดันหมูสีขาวๆมีอยู่2 เม็ดน่ะไม่รู้จักเหรอจ๊ะ เสียงงวนถอนหายใจเฮือกใหญ่ ผมคิดว่าลำบากนักคุณกินอย่างอื่นดีกว่าครับตับหรือซี่โครงอ่อนยังจะดีกว่า หล่อนค้อนควับทำปากหมุบหมิบเดินกระฟัดกระเฟียดออกไปจากร้านหมูของคณะพักสี่สหาย อาเสียนึกขึ้นได้ก็ร้องตะโกนเรียกหล่อน คุณครับกลับมาก่อนครับ ผมนึกได้แล้วผมเอาไว้กับเส้งจี้ มาสิครับผมขายให้ทั้งพวงเลยเอาบาทเดียวเท่านั้น แม่สาวสังคมหมุนตัวกลับเดินย้อนกลับมาที่ร้านหมู กิมหงวนก้มตัวลงหยิบหางหมูสองหางที่วางอยู่ใต้ร้านขึ้นมาชูอวดหล่อน นี่ใช่ไหมครับ หล่อนเผลอตัวหัวเราะคิก บ้าจริงเชียวนี่มันหางหมูไม่ใช่เหรอฉันจะเอาไปทำอะไร อ้าวผมนึกว่าไข่ดัน ว่า คุณทำไมถึงรับประทานแปลกกว่าคนอื่นล่ะครับ ก็ฉันชอบนี่นาพิลึกคนจริงเชียว ขอโทษครับ วันนี้ไข่ดันหมดเกลี้ยงพรุ่งนี้เช้าคุณมาสิครับผมจะเก็บไว้ให้ หล่อนทำปากหมุบหมิบเดินไปจากร้านอาเซียอย่างเดือดดาล ในเวลาเดียวกันนี้เองเจ้าพนักงานตำรวจในเครื่องแบบสองคนก็พากันเดินตรงมายังร้านหมูเพื่อตรวจตราการขายหมูให้เป็นไปตามความมุ่งหมายของทางการ คนเดินหน้ามียศเป็น10ตำรวจโทและเพิ่งได้สองบ้างเมื่อเร็วๆนี้ เคร่งครัดในหน้าที่และระเบียบวินัยมากจับเก่งที่สุด เขาชื่อ10ตำรวจโทเปล่งดาวลอยเป็นตำรวจที่ไม่ยอมคอร์รัปชัน ซึ่งบางทีพวกเฒ่าแก่ใหญ่ๆเคยให้สินบนเขาตั้งหลายๆหมื่นเขายังไม่ยอมรับ10ตำรวจโทเปล่งหันมาพูดกับพลตำรวจลูกน้องของเขา เฮ้ยแฉ่ง ร้านหมูร้านเนี้ยหน้าใหม่นี่หว่า นั่นนะสิหมูเพิ่งเห็นหน้าวันนี้เองแต่ทำไมถึงมีคนซื้อแน่น10ตำรวจโทเปล่งขมวดคิ้วย่น หรือมันเอาหมูเถื่อนมาขายขายถูกกว่าร้านอื่นคนจึงรุมกันซื้อ พูดจบผู้บังคับหมู่ที่เกลียดการคอร์รัปชันหรือกินสินบาทคาดสินบนก็พาลูกน้องของเขาตรงมายังร้านหมูของเสี่ยหงวน อาเสี่ยเห็นเข้าก็ยิ้มให้10ตำรวจโทเปล่ง เชิญครับหมู่เชิญอุดหนุนครับเฉพาะตำรวจหรือทหารในเครื่องแบบหรือเพียงแต่สวมไอ้โอ๊บมาแสดงผมขายถูกเป็นพิเศษ หมูเอาอะไรครับเนื้อแดงสักกิโลเป็นยังไงผมเอาบาทเดียวเท่านั้น10ตำรวจโทเปล่งเข้าใจว่าเสี่ยหงวนเป็นจีนเพราะหน้าตาและกริยาท่าทางเหมือนจีนที่อยู่เมืองไทยนานๆหมูของลือทำไมขายถูกนักล่ะ เนื้อแดงกิโลละบาทหรือไม่ขาดทุนแย่เหรอ อาเสี่ยหัวเราะไม่เป็นไรครับหมูผมขายเพื่อลดค่าครองชีพ ทันใดนั้นตำรวจทั้งสองนายก็สะดุ้งโหยงเมื่อได้ยินเสียงเครื่องขยายเสียงดังขึ้น หมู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 ตำรวจซื้อได้ทหารซื้อได้พระเณรตาเถนยายชีขายให้ถูกเป็นพิเศษกินแก้ลมดมแก้หวัดไอหวัดหาย10ตำรวจโทเปล่งหัวเราะ อ๋อมีการโฆษณากระจายเสียงซะด้วย อัวสงสัยซะแล้ว ไหนขอใบอนุญาตขายหมูสิเอาใบอนุญาตมาดู การซื้อขายหมูหยุดชะงักทันทีเมื่อมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง กิมหงวนล้วงกระเป๋าเสื้อเชิ้ตหยิบบัตรแข็งแผ่นหนึ่งออกมาส่งให้10ตำรวจโทเปล่งอย่างนอบน้อม นี่ครับหมู่ สิบตำรวจโทเปล่งแลเห็นเข้าก็ทำคอย่น เฮ้ย แล้วกันเว้ย ลือเห็นอัวเป็นตำรวจจราจรหรือยังไง นี่มันใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ไม่ใช่ใบอนุญาตให้ขายหมู เอาใบอนุญาตขายหมูมาให้อัวสิ นิกรตอบแทนกิมหงวนทางไมโครโฟน ใบอนุญาตขายหมูไม่มีครับผู้หมู่เราคนไทยด้วยกันนิดๆหน่อยๆอย่าเข้มงวดนักเลยนะ พวกผมนำหมูมาขายก็เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชนที่ยากจน สิบตำรวจโทเปล่งสั่นศีรษะ ไม่ได้ทุกคนที่ทำผิดกฎหมายกันต้องจับ เมื่อวานนี้แม่ยายกันกับเมียของกันเล่นไพ่กันยังรวบตัวเอาไปโรงพักนี่ว่า เมื่อไม่มีใบอนุญาตขายหมูก็ไปโรงพักด้วยกัน หมูที่ขายนี่น่ะเอามาจากไหน กิมหงวนตอบนอบน้อม หมูนี่แหละครับผมฆ่าเอง ฆ่าเอง ขอดูใบสำคัญฆ่าหมูสิ อาเสียชักฉิว มันจะมากไปละมั้งฆ่าหมูต้องมีใบสำคัญด้วยเหรอครับ อ้าว ลือไม่ได้รับอนุญาตลือฆ่าหมูได้เหรอ การฆ่าหมูต้องได้รับอนุญาตและต้องเสียเงินค่าธรรมเนียมเข้าใจไหม อาเสียหันมามองดูนายพัชราพร ว้าจริงๆเหรอพล เออฆ่าหมูไม่ขออนุญาตเขาก็เรียกว่าหมูเถื่อน แล้วทำไมแกไม่บอกข้าซะก่อนละโว้ย นายพัชราพรหัวเราะ จะไปรู้เหรอ นึกว่าแกจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มันเป็นเรื่องของแกนี่หว่า คนที่ทำผิดจะบอกว่าไม่รู้กฎหมายน่ะไม่ได้หรอกเพราะทุกคนต้องรู้กฎหมาย สิบตำรวจโทเปล่งยิ้มให้กิมหงวน ไปโรงพักเถอะพี่ชายอัวเสียใจที่จะบอกลือว่าลืออาจจะต้องถูกเนรเทศก็ได้ เสี่ยหงวนลืมตาโพลง เนรเทศ แล้วกันหมู่นี่คิดว่าผมเป็นเจ๊กเหรอ นี่ผมเป็นคนไทยนะไม่ใช่เจ๊กแต่เตี่ยผมและกงของผมเป็นเจ๊ก แม่และยายผมเป็นคนไทยน้าของผมก็เป็นไทยลุงผมก็เป็นไทยแต่พี่น้องทางเตี่ยผมเป็นเจ๊ก นิกรพูดเสริมขึ้น อย่ามัวลำดับโคตรอยู่เลยเตรียมตัวไปโรงพักเถอะอย่างมากก็ปรับเงินเท่านั้นไม่ถึงกับติดคุกหรอกวะ เรามานึกไม่ถึงว่าการขายหมูมันจะยุ่งยากมากความอย่างนี้ สิบตำรวจโทเปล่งหันมามองดูในจอมทะเลนทันที คุณขอดูใบอนุญาตโฆษณากระจายเสียงหน่อยสิ นิกรเย็นว่าไปหมดทั้งตัว พรุ่งนี้หมูมาดูได้ไหมครับประเดี๋ยวสายๆผมจะจัดการไปขอที่กรมประชาสัมพันธ์ให้เรียบร้อยรับรองว่าพรุ่งนี้หมูมาพบกับผมเป็นได้ดูแน่ สิบตำรวจโทเปล่งสั่นศีรษะ ไม่ได้ผมต้องดูวันนี้และเดี๋ยวนี้ ดูเดี๋ยวนี้ผมจะไปเอาที่ไหนเล่า นิกรพูดเสียงดุดุ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปโรงพักด้วยฐานที่คุณใช้เครื่องกระจายเสียงโฆษณาในที่ชุมชนโดยไม่มีใบอนุญาตของกรมประชาสัมพันธ์ เมื่อคุณทำผิดกฎหมายผมก็ต้องจับคุณตามหน้าที่ กิมหงวนยกมือไหว้สิบตำรวจโทเปล่ง คุณจ่าครับผมขอความกรุณา ผู้หมู่ยิ้มอายๆผมมีเพียงสองแง่งเท่านั้นอย่าเรียกผมว่าคุณจ่าเลย แต่ว่าราศีและบุคลิกลักษณะของหมู่บอกว่าเป็นจ่าแน่ๆให้ดิ้นตายเถอะครับ อย่างช้าภายใน3 ปีนี้ต้องได้เป็นจ่าใน10แน่นอน หน้าตามีสง่าออกอย่างเงี้ยผมดูไม่ผิดหรอก ถึงแม้จะเป็นคำทำนายแต่เมื่อทำนายในด้านดีสิบตำรวจโทเปล่งก็อิ่มอกอิ่มใจไม่น้อยเขายิ้มอายๆและกล่าวว่า คุณเป็นคนไทยเหรอ ครับผมเป็นคนไทย หมู่อย่าแปลกใจเลยครับถ้าผมจะเรียนให้หมู่ทราบว่าผมคืออาเสี่ยกิมหงวนไทยแท้มหาเศรษฐีของประเทศไทยร่ำรวยที่สุดเท่าที่ผมนำหมูมาขายก็ไม่ได้หวังผลกำไรอะไรนอกจากจะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่ยากจนให้มีหมูกินเท่านั้น สิบตำรวจโทเปล่งลืมตาโพลง ประชาชนหลายสิบคนที่ยืนอยู่หน้าร้านทำหน้าตื่นไปตามกัน ทุกคนต่างรู้มานานแล้วว่า มหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถฉีกธนบัตรเป็นปึกๆเล่นได้คืออาเสี่ยกิมหงวน เมื่อได้เห็นตัวจริงผู้ที่เห็นเข้าก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดาอยู่เอง เสี่ยหงวน สิบตำรวจโทเปล่งคราง อาเสี่ยเหรอครับเนี่ย กิมหงวนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ครับผมเองผู้หมู่ที่รัก ผมทำผิดก็จับผมไปตามหน้าที่แต่ผมขอความกรุณาขายหมูให้หมดซะก่อนนะครับ อยู่อีกครึ่งตัวเท่านั้น พวกคนจนจะได้มีโอกาสกินหมูถูก ผมหวังว่าผู้หมู่คงจะสงสารเพื่อนร่วมชาติของเราเหล่านี้ที่ยืนออกันอยู่หน้าร้าน สิบตำรวจโทเปล่งนิ่งคิด ได้ครับแต่โปรดอย่าชักช้านักผมมีงานที่จะต้องทำอีก นิกรประกาศกระจายเสียงทันที หมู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 จริงๆไม่ใช่หมูเล่นๆขายแบบรุดสต็อกถูกยิ่งกว่าขี้หมูซะอีก เร่เข้ามาครับแก้เจ็บคอรำมนาดปากเหม็นอมแล้วชื่นใจ ดร.ดิเรกเอื้อมมือตบบ่านายจอมทะเลน คนละเรื่องแล้วเว้ยขายหมูไม่ใช่ขายยาอม นิกรหัวเราะ เผลอไปกันฟังพวกขายยาซะจนขึ้นใจเลยเอามาพูด ประชาชนเฮโลเข้ามาแย่งกันซื้อหมูอย่างอุตลุด ตำรวจทั้งสองต้องช่วยกันกันคนไม่ให้ยื้อแย่งกัน กิมหงวนกับพลช่วยกันตัดหมูขายอย่างสนุกสนานหั่นกันเป็นชิ้นใหญ่ๆซื้อ1 บาทชิ้นเบ้อเริ่ม บางทีก็แถมขาหมูอีก1ขา เป็นการขายหมูที่ขายถูกที่สุดในประวัติการขายหมูของประเทศไทย ไม่ถึง5 นาทีหมูก็หมดเกลี้ยง ใครคนหนึ่งพูดขึ้นข้างหูกิมหงวน นี่แหละวะเสี่ยหงวนมหาเศรษฐีไม่น่าจะเชื่อเลยเว้ย เศรษฐีทำไมทะลึ่งมาขายหมูละวาต้องให้ลูกน้องขายถึงจะถูก กิมหงวนชักฉิวเลือดแห่งความมีสตังเดือดพล่าน เขาไม่อาจจะทราบได้ว่าใครเป็นผู้พูดเชิงดูหมิ่นเขา ดังนั้นเขาจำต้องแสดงความมั่งมีให้ทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีจริงๆอาเสียร้องตะโกนขึ้นดังๆท่านทั้งหลายหมูหมดแล้วก่อนที่ตำรวจจะพาข้าพเจ้าไปโรงพัก ข้าพเจ้ายินดีแจกเงินค่าขายหมูให้แก่พวกท่าน เร็วใครอยากได้เงินก็เข้ามา กิมหงวนหยิบธนบัตรในลิ้นชักออกมาเหวี่ยงไปทางกลุ่มประชาชน คราวนี้การแย่งเงินอย่างตะลุมบอนก็เกิดขึ้น บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างกระโดดจากร้านแผงลอยวิ่งเข้ามาแย่งธนบัตรที่กระจายเกลื่อนหน้าร้านหมู อาเสียหัวเราะชอบใจ ใครอยากได้มีดหมูเครื่องชั่งหรือเขียงหมูเชิญขนเอาไปครับเลิกกันทีไม่ขายอีกแล้วขายวันเดียวเท่านั้น เสียงชโยโห่ร้องดังลั่นตลาดยอดเกิดการอลเวงไปทั่ว มือดียกเอาเขียงหมูไปแล้ว มีดปังตอและเครื่องอุปกรณ์ในการขายหมูก็ถูกยกไปด้วย นิกรเกิดใจป้ำขึ้นมาก็มอบเครื่องกระจายเสียงพร้อมไมโครโฟนให้ชายผู้หนึ่งไป เอาไปแต่คุณผมให้ เครื่องขยายเสียงเครื่องนั้นถูกแบกใส่บ่าเอาไปจากร้านหมูทันที ในที่สุดร้านหมูก็ราบพนาศูนย์ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยแม้กระทั่งซองบุหรี่รอนสันของอาเซียก็อันตรธานไปด้วยโดยที่เจ้าของไม่ได้ให้ใคร กิมหงวนถอดเสื้อกันเปื้อนและหมวกเหวี่ยงไปทางประชาชนเป็นการแจกครั้งสุดท้าย แล้วเขาก็กล่าวกับเพื่อนเกลอของเขา สิ้นสุดกันทีสำหรับการขายหมูไปเว้ยพวกเรา สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกพากันเดินออกไปจากตลาดยอด สิบตำรวจโทเปล่งกับพลตำรวจผู้นั้นตามมาในระยะใกล้ชิด ประชาชนต่างแตกตื่นมองดูพ่อค้าหมูบรรดาศักดิ์ที่ใจดีราวกับพระเวสสันดร คณะพรรคสีสหายออกหน้าตลาดตรงไปที่รถคาดิแลกเก๋ง เจ้าพนักงานติดตามมา รถเก๋งคันงามจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงภาพยนตร์ปีนังเธียเตอร์ เมื่อมาถึงรถกิมหงวนก็หันมายิ้มให้สิบตำรวจโทเปล่ง ลาละครับคุณจ่าถ้าคุณจ่ามีธุระที่จะใช้ผมแล้วก็ไปหาผมที่บ้านพัชราภรณ์เถอะครับ ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ออกมาส่งผม สิบตำรวจโทเปล่งทำหน้าชอบกล คุณจะไปไหน ผมจะกลับบ้านครับ กลับยังไงกันขณะนี้คุณอยู่ในความควบคุมของผมไปโรงพักก่อนสิครับ เอ๊ะ ทำไมผมจะต้องไปโรงพัก ผมทำผิดคิดร้ายอะไรเหรอครับ สิบตำรวจโทเปล่งยิ้มเจือนๆ คุณขายหมูโดยไม่มีใบอนุญาตแล้วก็อาชญาบัตรก็ไม่มี นิกรหัวเราะก้าก อะไรกันครับหมู่พวกผมยังไม่ได้ขายหมูสักนิด เราเข้าไปเดินเที่ยวในตลาดแท้ๆไม่ดีนะหมู่หาเรื่องจับกันน่ะมันไม่สนุกหรอกครับ อ้าว สิบตำรวจโทเปล่งพูดเกือบเป็นเสียงตะโกน นี่จะมาไม้ไหนกับผม คุณก็เหมือนกันคุณใช้เครื่องกระจายเสียงโฆษณาขายหมูโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการ ผมต้องเชิญคุณไปโรงพักด้วย อย่ามาเหลี่ยมกับผมหน่อยเลยครับ นิกรยิ้มอย่างกวนโมโห เอ หมูนี่ถ้าจะยังไงซะแล้ว ความจริงเราไม่เคยมีเรื่องผิดพ้องหมองใจกันเลยทำไมมาหาเรื่องผมว่าโฆษณากระจายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต ไหนล่ะครับเครื่องกระจายเสียง ไหนล่ะครับหมูของกลางหรือเครื่องอุปกรณ์ขายหมู จะจับเราก็ต้องมีของกลางพยานหลักฐานสิหมู จับแบบเฮงซวยอย่างนี้ใช้ได้เหรอ ถึงไปโรงพักเจ้านายเขาก็ต้องปล่อยผมและเล่นงานหมูยังไม่ต้องสงสัย สิบตำรวจโทเปล่งเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเขาไม่ได้ของกลางมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เขาหันมามองดูลูกน้องของเขาแล้วพูดเสียงกระซิบ ตายห่าแกก็ไม่ช่วยเตือนกันด้วยไม่ได้ของกลางมาเลยและจะจับเขายังไงเล่า พลตำรวจผู้นั้นยิ้มแห้งๆ ไอ้ผมน่ะนึกอะไรไม่มีผิด ตอนที่คุณคนนั้นแกแจกเงินและเครื่องอุปกรณ์ในการขายหมู อย่างไรเสียแกก็มีเจตนาทำลายของกลาง แทนที่หมูจะห้ามปรามกลับยืนหัวเราะมองดูคนแย่งเงินและแย่งของกันอย่างขบขัน ว่า แย่ละโว้ย กิมหงวนยกมือตบแขนสิบตำรวจโทเปล่ง ลาละครับหมูบางทีพรุ่งนี้ผมจะเอาหมูมาขายอีก ไปเว้ยพวกเรา เรื่องราวของฆ่าหมูขายก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้า ถ้าอยากฟังต่อเนื่องก็กดติดตามไว้นะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งเอาไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ